สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Supersus นั่นเอง อุ้ย
ทุกคนใจร้ายกันจังเลย
โจ๊กเกอร์
ส่วนฉันเป็นคนขี้ขลาด
อุ้ย โจ๊กเกอร์ โอเค เอ่อ ภารกิจพอ ทำยังไงดีให้ชนะ เราต้องช่วยเพื่อนก่อนครับผม โอ้ลืมปิ่น ลืม เดี๋ยว รู้ เฮ้ย จะได้เป็นไร จะได้เป็นไร
ลูกเรือทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม
เฮ้ย โอ้โหตัวแฝง
เพราะฉันอยู่ที่นี่แล้ว
เฮ้ย ได้เป็นตัวแฝงธรรมดา ตัวแฝงธรรมดาก็ได้วะ ตัวแฝงธรรมดาก็ได้ อะไรเนี่ย โอ้ อุ้ย ทำไมตัวแฝงมันดับอ่ะ เฮ้ย เราอย่า เราอย่าเพิ่งฆ่า เราอย่าเพิ่งฆ่า โอเค ไปซ่อมไฟก่อน ไปซ่อมไฟก่อน เอ้า ดี เอ่อ เราต้อง นี่ อุ้ย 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 อุ้ย
สีส้มตาย
โอ้โห
สีส้มสีเขียว สีเหลืองเจอ เมื่อกี้สีม่วงสีเหลืองม่วงมุดท่อ
โอ้โห ตายเยอะมาก
บ้าบ้า เว้ย เออผมไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกรหรือว่าเป็นสีฟ้าหรือว่าสีเขียวก็ได้ หรือว่าเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วผมระบุ สีอะไรครับสีอะไร สีอะไรเป็น สีอะไรเป็น
เขาทำกันแบบนี้เลยเหรอ
สีอะไรเป็นครับสีอะไรเป็นสีอะไรเป็นสีอะไรเป็น สีเหลืองสี
แต่ แต่ตอนนี้สีเหลืองไม่พูดอะไรเลยนะ ฮู้ รอดไป เพื่อนฆ่าทำไมเนี่ย โอ้ย ยังไม่ได้ฆ่าเลย เอาทุกคน ตุ๊บ ตานี้นะคะ เราจะต้อง เอายังไงดีเพื่อน เอายังไงดี ต้องแยกก่อนนะคะ เราต้องแยกก่อน นี่แยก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  ใครอยู่ตรงนี้จะต้องโดน โอ้ โอ้โหฆ่าไม่ได้ ยังไงดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่ก่อน ปิดประชุมปิดประชุมปิดประชุม ปิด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  ปิดปากปิดปาก โอเคยังไม่มีใครมาเดี๋ยวรอดไป ปิดประตูปิดประตู ประตูปิดประตู โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอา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 ไงเอาไงเอาไง โอเค ไปเลย ลงมุดท่อไปดิ โอเค ตู้สวัสดี สวัสดี อู้ โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว ปิดก่อนปิดก่อน เพื่อนฆ่าเพื่อนฆ่าเพื่อนฆ่า อึ๊บนี่ สวยแล้วสวยแล้ว เออรอดอยู่รอดอยู่ ปิดประตูฝั่งนู้นปิดประตูฝั่งนู้นปิดฝั่งนู้นปิดฝั่งนู้นอุ้ย อ้ายเพื่อนช่วยด้วย อ้าย เพื่อน ช่วยด้วยโอเค โอเคโอเค นี่ โดนเลยโดนเลย นี่โอ้ย ตูม เอาละ ทุกคนคือตานี้ ไป โหวตใครดี โหวตใครดีอ่ะ ดี อะ โอ้ย ลืมเปลี่ยนภาษา โหวต ใคร ดีอ่ะ อ่ะ ข้ามไหม ข้ามมะ โอเค ข้ามข้ามข้าม อีเราชนะแล้วทุกคน ทุกคนเราชนะแล้ว เย้ เราชนะแล้ว I am ชนะแล้ว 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 ตอนนี้ชนะแล้วทุกคน ชนะแล้ว ชนะแล้ว เอาละ นี่นี่ซาโบออกซิเจนซาโบซาโบซาโบ ซาโบซาโบซาโบโบซาโบซาโบ ทนไว้เพื่อน ทนไว้ โอ้ โอ้
ลาวิ่งสิโอเรียนเร็วเข้าเข้า
เย้
เข้า
เย
ไป้เข้าเข้า
ตอนนี้ฉันสามารถไปได้ทุกที่
ดาวดี เราอยู่ที่นี่แล้ว
ทุกคนคือเราชนะ
เราไม่บอก
นะครับ